เคยมองแผนที่ประเทศไทยแล้วสงสัยกันไหมครับว่าทำไมประเทศเราถึงมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของผืนดิน และสายน้ำที่ปั้นแต่งแผ่นดินแห่งนี้ขึ้นมาด้วยกันครับ เฮ้ ขวานโบราณกับหัวช้างเนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนกันนะหรอครับ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามแปลกๆ ใช่ไหมครับคำตอบน่ะซ่อนอยู่ในแผนที่ประเทศไทยของเรานี่เองครับ เพราะรูปร่างของประเทศเรานี่แหละ ที่หลายคนมองว่าคล้ายกับสองสิ่งนี้มากๆ ถ้าเราซูมออกมาดูภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด จะเห็นเลยว่าประเทศไทยตั้งอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์มากๆครับ คือเป็นเหมือนสี่แยกใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย ซึ่งที่ตั้งแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะเป็นจุดเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทรที่สำคัญของโลก และการที่เราอยู่ตรงกลางนี่เองทำให้เรามีเพื่อนบ้านถึง 4 ประเทศเลยครับ ซึ่งพรมแดนแต่ละด้านก็ไม่ได้เป็นแค่เส้นแบ่งบนแผนที่นะ แต่มันคือพื้นที่ที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ภาษา อาหารการกินกันมาตลอด ซึ่งมันก็หล่อหลอมให้แต่ละภาคของไทยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ 1,640 กิโลเมตร นั่นคือระยะทางจากเหนือสุดของไทยไปจนถึงใต้สุด โห มันไกลพอๆกับการขับรถจากปารีสไปถึงวอร์ซอในโปแลนด์เลยนะ แค่นี้ก็พอนึกออกแล้วใช่ไหมครับว่า ตลอดเส้นทางนี้เราจะได้เจอกับความหลากหลายของภูมิประเทศมากมายขนาดไหน เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงโครงสร้างหลักของแผ่นดินผืนนี้กันดีกว่า ถ้าเราลองเปรียบเทียบประเทศไทย เป็นเหมือนร่างกายของสิ่งมีชีวิต ภูเขาก็คงเปรียบได้กับกระดูกสันหลัง ส่วนแม่น้ำก็คือเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตครับ เห็นแนวเทือกเขาที่ทอดยาวจากเหนือลงใต้นั่นไหมครับ นั่นล่ะครับ คือกระดูกสันหลังของประเทศเราเลย อย่างเช่น เทือกเขาตะนาวศรีซึ่งมันไม่ได้แค่แบ่งแผ่นดินนะ แต่มันยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำ เป็นแนวกำบังลม และยังเป็นบ้านของระบบนิเวศที่สำคัญอีกด้วย แล้วพอมีกระดูกสันหลังที่เป็นแหล่งต้นน้ำแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมีเส้นเลือดครับ จากแผนที่จะเห็นเลยว่า เครือข่ายแม่น้ำลำคลอง แผ่ขยายไปทั่วประเทศเหมือนร่างแห คอยนำพาความชุ่มชื้น และความอุดมสมบูรณ์ไปหล่อเลี้ยงทุกชีวิต และนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการทำงานร่วมกันของภูเขาและแม่น้ำครับ แม่น้ำสี่สายจากขุนเขาทางเหนือ ค่อยๆไหลมารวมกันจนกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยิ่งใหญ่ เส้นเลือดสายหลักที่หล่อเลี้ยงที่ราบภาคกลาง ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและเป็นหัวใจของอารยธรรมไทยมาอย่างยาวนาน แต่เรื่องราวของดินกับน้ำยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ยังมีพลังอีกอย่างหนึ่งที่เรามองไม่เห็น แต่กลับมีอิทธิพลมหาศาลต่อทุกชีวิตในดินแดนแห่งนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า เครื่องจักรแห่งมรสุมครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากตำแหน่งที่ตั้งของเราเนี่ยแหละครับ การที่ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อน ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้เราได้รับอิทธิพลโดยตรงจากลมมรสุม ซึ่งก็คือลมประจำฤดูขนาดยักษ์ ที่คอยกำหนดทุกอย่าง ตั้งแต่ฝนจะตกเมื่อไหร่ ไปจนถึงลมหนาวจะมาตอนไหน มันเหมือนกับว่าเรามีแขกมาเยี่ยมเยือนปีละ2ครั้งเลยครับ แขกคนแรกคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่เดินทางมาจากมหาสมุทรอินเดีย หอบเอาฝนและความชุ่มชื้นมาให้เราในช่วงกลางปี พอแขกคนนี้กลับไป ก็จะมีแขกคนที่สองมาแทน คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดมาจากจีนแผ่นดินใหญ่นำอากาศเย็นๆ แห้งๆ มาให้เราได้สบายตัวกันตอนปลายปี แผนที่นี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะว่า กระแสลมมหาศาลเหล่านี้ มันเคลื่อนที่ยังไง มันไม่ใช่แค่ลมพัดธรรมดานะครับ แต่มันคือวาทยกรวงใหญ่ ที่คอยควบคุมจังหวะชีวิตของผู้คนกำหนดว่าเมื่อไหร่ชาวนาจะเริ่มปลูกข้าว หรือเมื่อไหร่จะเป็นฤดูของงานเทศกาลรื่นเริง แล้วทีนี้ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราเอาภูมิประเทศที่น่าทึ่ง มาผสมเข้ากับพลังของลมมรสุม ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง มันก็คือความหลากหลายที่น่ามหัศจรรย์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนผสมนี้สร้าง 6 ภูมิภาคที่มีเอกลักษณ์ของไทยขึ้นมาได้อย่างไร และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ การผสมผสานกันของแผ่นดิน สายน้ำ และลมฟ้าอากาศ ได้แบ่งประเทศไทยออกเป็น 6 ภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ ซึ่งแต่ละภาคก็มีลักษณะเฉพาะตัว มีภูมิประเทศและมีวัฒนธรรมที่เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน ลองดูสิครับ ภาคเหนือก็จะเป็นดินแดนแห่งขุนเขาสลับซับซ้อน พอมาอีสานก็จะเจอกับที่ราบสูงโคราชอันกว้างใหญ่ไพศาล ภาคกลางคืออู่ข้าวอู่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนภาคใต้ก็เป็นคาบสมุทรที่มีทะเลสวยๆขนาบทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับว่ามันหลากหลายมากๆ แต่พลังที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ก็มักจะมีสองด้านเสมอครับ ด้านหนึ่งคือการให้ชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์ แต่อีกด้านหนึ่งก็สามารถนำมาซึ่งภัยพิบัติและการทำลายล้างได้เหมือนกัน ภาพสองภาพนี้คือภาพสะท้อนของความสุดขั้วนั้นเลยครับ ด้านหนึ่งคืออุทกภัยรุนแรงจากลมมรสุมที่ถาโถมเข้ามา อีกด้านหนึ่งก็คือภัยแล้งที่แสนสาหัสที่ทำให้แผ่นดินแตกระแหง มันคือความท้าทายที่คนไทยต้องเผชิญอยู่เสมอ และภัยก็ไม่ได้มีแค่น้ำท่วมกับภัยแล้งนะครับ การที่เรามีชายฝั่งทะเลยาว ก็ทำให้เราเสี่ยงกับพายุไต้ฝุ่นหรือแม้แต่สึนามิได้ พื้นที่ภูเขาสูงชันก็เสี่ยงต่อดินถล่ม พอถึงหน้าแล้ง ไฟป่าก็กลายเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คำถามสำคัญก็คือ เราจะอยู่ร่วมกับมันอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เรามาดูกันครับว่า ประเทศไทยกำลังมองไปสู่อนาคตอย่างไร เพื่อที่จะรักษาสมดุลและอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติอันเป็นเอกลักษณ์นี้ไว้ หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การพยายามจะไปต่อสู้หรือเอาชนะธรรมชาตินะครับ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเคารพในพลังของธรรมชาติ นั่นหมายถึงการหาทางพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ที่คำนึงถึงทั้งความต้องการของคน และความเปราะบางของสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน ซึ่งแนวทางพวกนี้จริงๆ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้ในชีวิตประจำวันเลยนะ ตั้งแต่การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า การลดขยะ การช่วยกันฟื้นฟูดูแลป่าไม้และแม่น้ำ ไปจนถึงการให้ความรู้และสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ครับ และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้คิดตามกัน ในยุคที่สภาพภูมิอากาศโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ภูมิทัศน์อันเก่าแก่นี้ และผู้คนจะปรับตัวเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยต่อไปได้อย่างไร คำตอบของคำถามนี้กำลังถูกเขียนขึ้นในทุกๆวันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ